Unit three Protect the Environment E P two สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของ Unit ที่สามแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะให้นักเรียนรู้จักกับประโยคที่ใช้บอกถึงวิธีการปกป้องสิ่งแวดล้อม ว่าเราสามารถปกป้องดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรนะคะ ขอให้นักเรียนออกเสียงตามครู และจดความหมายของคำศัพท์ลงไปในหนังสือด้วยนะคะ How can I protect the environment? How can I protect the environment? ฉันจะปกป้องสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร Don't go by car for short journeys. Don't go by car for short journeys. คำว่า journeys แปลว่าการเดินทางนะคะ ไม่ควรใช้รถยนต์ในการเดินทางระยะสั้นๆ อย่างที่เราได้เคยคุยกันไว้นะคะว่า ถ้าเกิดเราเดินทางไประยะทางใกล้ๆสั้นๆเนี่ย เราควรจะใช้วิธีการอื่นแทนการใช้รถยนต์ เพราะว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรจะปฏิบัติก็คือ Walk or cycle instead. Walk or cycle instead. Walk แปลว่าเดินนะคะ Cycle ก็คือการปั่นจักรยาน Instead แปลว่าแทนที่ เราควรจะใช้วิธีการเดินหรือปั่นจักรยานสำหรับการเดินทางระยะสั้นๆแทนนะคะ Don't throw rubbish on the floor. Don't throw rubbish on the floor. ไม่ควรทิ้งขยะลงบนพื้น คำว่า throw แปลว่าทิ้งหรือขว้าง rubbish แปลว่าขยะ floor แปลว่าพื้นนะคะ การทิ้งขยะลงบนพื้นทำให้สถานที่หรือสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยสกปรกไม่น่าดู ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรจะปฏิบัติก็คือ Put it in the bin. Put it in the bin. คำว่า put แปลว่าใส่หรือวางนะคะ bin แปลว่าถังขยะ Put it in the bin ก็คือ ควรจะทิ้งหรือวางหรือใส่ลงในถังขยะนั่นเองนะคะ ไม่ควรทิ้งขยะทิ้งขว้าง ไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง Don't do much laundry. Don't do much laundry. สำนวน do laundry แปลว่าซักผ้านะคะ คำว่า much แปลว่ามาก เราไม่ควรจะซักผ้าเยอะเกินไปนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติก็คือ Until you have a full load. Until you have a full load. คำว่า until แปลว่าจนกระทั่ง คำว่า a full load แปลว่าบรรจุจนเต็มที่ นั่นหมายความว่านักเรียนไม่ควรจะใส่เสื้อผ้าที่จะซักเนี่ยลงไปในเครื่องจนมากเกินไปนะคะ ให้ใส่เพียงแค่ที่มันสามารถบรรจุได้จนเต็มที่นะคะ จะได้ไม่เป็นการสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าแล้วก็น้ำด้วย แล้วก็เป็นการถนอมเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ Don't throw away paper, plastic, metal, or glass. Throw แปลว่าทิ้งหรือขว้างนะคะ Throw away ก็คือทิ้งขว้างออกไป Paper กระดาษ Plastic ก็คือพลาสติกนะคะ Metal ก็คือเหล็ก Glass คือแก้ว ทำไมเราถึงไม่ควรทิ้งขว้างกระดาษ พลาสติก เหล็ก และแก้วคะ เพราะว่าวัสดุเหล่านี้สามารถนำไปรีไซเคิลได้นั่นเองค่ะ สิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติก็คือ Recycle as much as you can. Recycle as much as you can. Recycle ก็คือการนำกลับไปใช้ใหม่นะคะ การ recycle as much as ก็คือมากเท่าที่ you can คุณสามารถทำได้ ให้นักเรียนนำวัสดุเหล่านี้นำกลับมาใช้ใหม่ หรือแยกไว้เป็นขยะรีไซเคิลให้มากเท่าที่นักเรียนจะสามารถทำได้นะคะ เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะบนโลกใบนี้ด้วยค่ะ Don't waste electricity. Don't waste electricity. คำว่า waste นะคะ แปลว่าสิ้นเปลือง electricity คือไฟฟ้า อย่าใช้ไฟอย่างสิ้นเปลืองนะคะ เราควรจะประหยัดไฟ และมีวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างชาญฉลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการสิ้นเปลืองพลังงานโดยใช้เหตุ สิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติก็คือ Switch things off when you are not using them. Switch things off when you are not using them. คำว่า switch off แปลว่าปิดไฟนะคะ เราควรจะปิดไฟ when you are not using them เมื่อคุณไม่ได้ใช้มันแล้ว ถ้าเกิดนักเรียนไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ชนิดใด นักเรียนก็ควรจะปิดให้เรียบร้อยนะคะ อย่าเปิดทิ้งไว้ให้สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ Don't take a bath. Don't take a bath. Take a bath ก็คืออ่างอาบน้ำ การอาบน้ำโดยใช้อ่างนะคะ Don't take a bath อย่าอาบน้ำโดยใช้อ่าง สิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติก็คือ Take a quick shower instead. Take a quick shower instead. คำว่า take a shower แปลว่าอาบน้ำฝักบัว Quick แปลว่าอย่างรวดเร็ว และ instead แปลว่าแทนที่ นักเรียนไม่ควรอาบน้ำอ่าง แต่ควรจะอาบน้ำฝักบัวอย่างรวดเร็วแทนนะคะ เพราะจะประหยัดน้ำมากกว่าการอาบน้ำโดยใช้อ่างมากทีเดียว Don't leave the tap running. Don't leave the tap running. อย่าเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ให้น้ำไหลแบบนี้นะคะ คำว่า leave แปลว่าทิ้ง tap ก็คือก๊อกน้ำ และคำว่า running เนี่ย จริงแล้วหมายถึงการไหล ก็คืออย่าเปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลทิ้งไว้แบบนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติก็คือ Turn it off when you're brushing your teeth. Turn it off when you're brushing your teeth. คำว่า turn off แปลว่าปิดนะคะ นักเรียนควรจะปิดน้ำ when you're brushing your teeth เมื่อคุณกำลังแปรงฟันอยู่ หลายๆคนขณะที่กำลังแปรงฟันเนี่ย ชอบเปิดน้ำทิ้งไว้ ทำให้สูญเสียน้ำมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เรากำลังสีฟันอยู่เนี่ย เราควรจะปิดน้ำไว้ก่อน จนกว่าเราจะสีแปรงสีฟันเสร็จนะคะ Don't use plastic bags. Don't use plastic bags. อย่าใช้ถุงพลาสติก สิ่งที่นักเรียนควรจะปฏิบัติก็คือ Bring your own clothes bags. Bring your own clothes bags. Bring แปลว่านำมานะคะ Your own ก็คือของของคุณเอง Clothes bags ก็คือถุงผ้า เราควรจะนำถุงผ้ามาใช้แทนการใช้ถุงพลาสติกนะคะ เพราะถุงพลาสติกเนี่ยเป็นสิ่งที่ย่อยสลายได้ยาก ส่วนถุงผ้าเองเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำๆใหม่ได้ และใช้ได้นานทีเดียวค่ะ เป็นการช่วยลดปริมาณขยะถุงพลาสติกบนโลกของเรานะคะ เหล่านี้ก็คือวิธีการที่นักเรียนจะช่วยกันปกป้องดูแลสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ ให้นักเรียนทบทวนคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดในหนังสือให้ครูด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ